นามสกุลสิงโตแก้วอ่ะ
โอ้ย
อะไร
สิงโตแก้วอยู่ตรงนี้เอง หาคนไหน
อุทิศ
อุทิศมันตามอย่างวะ
วันนี้เราจะไปตามหา พ่อให้กับ พี่หยกกันนะครับ เบาะแสคือที่จังหวัดสุพรรณบุรี นามสกุลสิงโตแก้ว ถนนขุนช้าง ตำบลท่าพี่เลี้ยง ไม่มีซอย มันเป็นย่านเศรษฐกิจอีกแล้ว วันนี้มากันสองคนนะ ช่างภาพก็ต้องขับรถ
ด้วยถ่ายด้วย
อีพิธีกรก็ต้องถ่ายเองด้วย
ไม่มีปัญหา
เฮ้ย
เรามาช่วยคน
เราไม่ได้มาถ่ายรายการ
ไม่ได้มาถ่ายรายการครับ ไม่เคยคิดว่ามาถ่าย เรามาตามหา
<laughs>
ความหวังของพี่หยกเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แม้จะผิดหวังเรื่องแม่ แต่วันนี้เรื่องพ่อยังคงต้องเดินต่อกับเบาะแสจากจดหมายเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ ตรงนี้ถนนขุนช้างใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
หนูจะมาตามหา
ตามหาใครคะ
คนนามสกุลสิงโตแก้ว
สิงโตแก้ว
แถวนี้มีผู้นำชุมชนไหมครับ
ผู้นำชุมชน
เออ
อสมได้ไหม
ได้ลองลองดูก็ได้
พี่ให้น้องไปตามให้
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ มาไปตามใคร
อสม
อสมโอเค
ได้
งั้นเดี๋ยวเต้ยรออยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
ได้
หรือว่าให้เต้ยไปหาก็ได้นะพี่จ๋า จะได้ไม่ต้องตามเขามาให้เต้ยเข้าไปหาเขาก็ได้
อ๋อ
มาเนี่ยครับ
ข้างในซอยเล็กๆค่ะ
ได้ได้เลยครับ หนุ่มเดินเข้าไปได้อยู่ใช่ไหม
เดินเข้าไปครับ
ชื่อพี่อะไร
เออนะเฟื่อง
นาเปื้อง นาเปื้องพี่เปื้อง
เฟื่องค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับผมขอบคุณค่ะ
ใช่เขาเป็นอสมค่ะขอบคุณค่ะ
พี่จ๋าบ้านนาเปื้องหลังไหนล่ะจ๊ะ พี่พี่นาเปื้องใช่ไหม สวัสดีครับ อีเต้ยอีจันนะครับ มีลูกสาวจะตามหาคุณพ่อ นามสกุลสิงโตแก้ว ถนนขุนช้างครับผม
ขุนช้าง ต้องไปเริ่มต้นตั้งแต่ประตูสาร
ประตูศาล ศาลอะไรครับผม
ใช่ ชุมชนประตูสาร
ชุมชนประตูศาลเหรอครับ
ใช่เส้นนี้ตั้งแต่เริ่มต้นโค้งเข้ามา
ต้นต้นซอยใช่ไหม
ใช่เขาอยู่ทางโน้นเพราะว่าทางนี้ไม่มีบ้านเลขที่
โอเค บ้านที่ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
โอเค ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ สวัสดีครับแถวนี้มีบ้านผู้นำชุมชนไหมครับคุณพี่ มีบ้านผู้นำชุมชนไหมครับ ไม่แน่ใจอ่ะ ตรงเนี้ยมาตามมามาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันแถวแถวซอยขุนช้างอ่ะครับผม
มีหน้าตาให้เห็นไหม
ไม่มีเลย
อะไรชื่อชื่อนามสกุลอะไร
นามสกุลสิงโตแก้วชื่ออุทิศครับผมอุทิศเป็นผู้ชายครับผมอายุน่าจะประมาณห้าสิบกว่า
เมื่อเรามาถึงต้นซอยก็เอ่ยถามถึงบ้านของผู้นำชุมชน พี่สาวใจดีคนนี้แม้จะไม่คุ้นชื่อคนที่เราตามหา แต่เธอก็ช่วยยกหูประสานหาคนที่ช่วยเราได้ และแนะนำให้เราไปสอบถามแถววัดประตูสารละค่ะ
ป้านีคนไหนรู้จักผู้นำเบี้ยวไหมครับ
ผู้นำเบี้ยวเหรอคะ
ผู้นำสันติ
รู้จักดีคะก็คนบ้านเดียวกันดีคะ
อ๋อหนูจะมาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับ
ค่ะ อ๋อใครพาใครจากใครกันลูก
ลูก
ลูกใครลูก
<laughs> ลูก ลูก ลูกสาวจะตามหาคุณพ่อ
ใครล่ะ
แล้วมีเบาะแสว่าอยู่แถวแถวนี้ถนนขุนช้าง
จ้าจ้าจ้า
ก็เลยจะมา
ตรงนี้
จ้า ก็เลยจะมาสอบถามกับ
นี่ถนนอะไร
ผู้นำสันติ เขาบอกว่าบ้านผู้นำสันติอยู่แถวแถวหน้าวัดประตูสาร
เดี๋ยวนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยสุดท้าย
ติ เลยเลยบ้านป้าไปหน่อย
เลยเราบ้านป้าอยู่ตรงไหน
เนี่ยตามป้าไปไหมเล่า
จะอยากโดนเออใช่ใช่
<laughs> บ้านป้าจะไปบ้านเหรอ
ป้าก็จะป้าพาไปไง
โอเค งั้นรบกวนหน่อยนะจ๊ะขอบคุณครับ
โอเค ได้ตามไป
ได้เลย
แหมไม่เจอนานเลย
รบกวนเลยครับ ไม่เจอนานเลยละจริงเหรอ
จริงก็ยังถ่ายรูปคู่กันอยู่เลย
จริงเหรอ เฮ้ย
อ้าว
จริงปะ
ตรงนี้ร้านผัดไทยไม่รู้ไง อ๋อ เออไอ้ลุงอ่ะอ่าอ่าร้านผัดไทยลุงไอ้
อ๋อพี่ลุง พี่ลุง <laughs> จะติ
ก๋วยเตี๋ยวไงก๋วยเตี๋ยวไอ้ไผ่ไงไม่ยังกอดเอวกันอย่างนี้เลย
<laughs> อ๋อโอเค จำได้แล้ว จำได้แล้ว
อยากจะรู้ไปหาใครเนี่ย
อ่าค่ะ
แม่อยาก
พ่ออันนี้ไง นามสกุลสิงโตแก้วอ่ะ
โอ้ย
อ๋อรู้เลย
อะไร
สิงโตแก้วอยู่ตรงนี้เอง
เหรอ
ทำไมล่ะหาคนไหน
อุทิศ
อุทิศมันตามอย่างวะ
ไป
อุทิศเนี่ยว่ามันอยู่หรือเปล่า ใครหาใคร
ลูกสาวจะตามหาพ่ออะ
พ่อรู้สึกว่าอุทิศก็จะไม่มีแล้วนะ
แก้วนี่
ไม่มีแล้วเหรอลูก
ไม่มีแปลว่าอะไร
น่าจะเสียแล้วมั้ง
เสียแล้วเหรอ
เออสงสัยอุทิศเนี่ย
เสียแล้วเหรอ
น่าเสียแล้วนะอุทิศเนี่ยแต่อุทิศเนี่ย สิงโตแก้วอยู่นี่เองในซอยเนี้ยแต่ไม่มีแล้วมีแต่ลูกหลานเขา
ลุงนั่นแหละรู้จักไอ้ลุงเคยเป็นสะใภ้บ้าน
พี่ลุงผัดไทยเนี่ยนะ อ่ะงั้นพาไปหาพี่ลุงนะ
ลุงว่ามันเคยเป็นสะใภ้บ้านบ้านพี่กุ้ยไง
ก็เองก็รู้จัก
เออโหยไม่ใช่คนละเรื่องเลย
ง้างอีกแล้ว ง้างอีกแล้ว ไปดิหนูลืมแล้วเขามาตรงเนี้ยผิด
ไปเถอะเป็นอย่างนั้นแหละ
จะเอารถไปเองหรือยังไงลูก
ถ้าจะซ้อนไปช่างภาพหนูก็ไม่มีที่ซ้อนใครไปแล้วเนี่ย
เดินไปก็ได้แข็งแรง
เดินได้อยู่ใช่ไหม
มาเน่แน่เห็นไหมใช่
อุ้ย
ใช่คุณอีฟ
อะไรอะ
ไปส่งบะร้านพี่ลุงคนหนึ่งเราเราก็มาเอา
ได้ได้ได้
โอ้ขอบคุณนะครับ <laughs> พี่เขาจะไปธุระหรือเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคพี่ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ขอบคุณนะครับ
แค่คำตอบที่ยังไม่ชัดเจนก็ทำเอาใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยล่ะค่ะ แต่แม่ๆก็ช่วยเราอย่างเต็มที่ ควบมอเตอร์ไซค์พาเราไปหาพี่รุ่ง หนึ่งในเคสที่อีเต้ยอีจันเคยช่วยเหลือ ซึ่งเธอก็อยู่ในพื้นที่และน่าจะรู้จักกับคนที่เราตามหาด้วยนะคะ
พี่ลุง ลืมลืมว่าอยู่แถวนี้
เธอลืมเราได้ยังไงเป็นไงมั้ง
คิดถึง เป็นไงสบายดีไหม
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายอาจจะร้องไห้อีกอะเป็นไรอะ
ดีใจ
ดีใจ <laughs> อะไรมาภารกิจ
แค่เจอหน้าความหลังก็ยังชัดเจน วันนี้พี่รุ่งถึงกับน้ำตาซึม แต่เธอก็ช่วยเป็นอีกหนึ่งกำลังในการช่วยเหลือความหวังของพี่หยกให้ไปถึงปลายทางละค่ะ
ได้จะมาตามหาคนนามสกุลสิงโตแก้ว
สิงโตแก้ว
นี่ไง
อุทิศสิงโตแก้วอ่ะ
ลุงเปียกไง
เออ
ที่อยู่คูเมืองอ่ะ
แค่นั้นนั่นแหละ
คูเมืองคือที่ไหน
ประตูเมือง
ต้องแถบตรงนู้น
ต้องไปทางนู้น
คิดมา
นี่
แล้วเต้ยต้องไปหาใคร
ซอจอมีเข้ามาห้าซอจอ ลุงเปียกใช่ไหม
เออ
ลุงเปียกอ่ะ
ลุงเปียกคือใคร
เปียกก็คือนามสกุลเป็นเนี่ยคนนามสกุลนี้แหละ
เป็นเนาะเป็น
อ๋อ
ใช่ไหมสิงโตแก้วนะ
อันนี้ ใช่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 
ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่ะลอง
พี่เรียก
โอเคได้ได้ บาย
เดี๋ยวรอพ่อมา
ได้ครับ
เดี๋ยวพ่อเอาเบอร์ให้ครับคน
นามสกุลสิงโตแก้ว
ใช่
ใช่
ก็จะอยู่ทาง
มีมีมี
อุทิศนะครับพี่
รอพี่ม่องแป๊บนึง
อุทิศนะครับใช่ไหม
คนคนที่กำลังจะเอาเบอร์ให้เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ชื่ออุทิศนะแต่แต่แค่นามสกุลสิงโต
อ๋อเป็นญาติกัน
นามสกุลนี้ไงเพื่อรู้จัก
แก้ว
อืม
อ่ะเพราะว่าน่าจะถ้าแถวเนี้ยก็มีมีเขาแหละ
งานนี้เราได้สจและสทช่วยประสาน หาคนนามสกุลสิงโตแก้ว รอไม่นานอีเต้ยอีจันก็ได้คุยกับญาติของพ่อพี่หยกแล้วล่ะค่ะ
คือเรื่องที่น้องเขาเล่าให้เต้ยฟังเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย เมียเขาคนลำปางชื่อชื่อนวลนวลมณีนามสกุลถนัดหัตถกรรม
อือฮึ
เป็นคนลำปางอำเภอเมืองครับแล้วก็มาเจอกันที่จังหวัดสุพรรณ
เจอกับพวกสิงโตแก้ว
ที่จังหวัดสุพรรณ
แล้วผู้ชายชื่ออะไรรู้ไหมสิงโตแก้วเนี่ย
อุทิศครับผม
โอ้ก็ไอ้ทิศไอ้ทิศมันตายแล้วแล้วมันก็อยู่นี่แหละ
ไปหาอุทิศ
ลูกสาวเนี่ยตอนนี้เขาคืออุทิศกับคุณแม่นวลนวลมณีเนี่ยนะเขามาฝากไว้กับคนเลี้ยงเด็ก ที่สุพรรณบุรีครับและทีนี้เขาก็หายไปเลยทั้งคู่
โอ้ยที่มันตายเป็นสิบปีแล้ว
แม่พอจะมี
นั่งคุยกันก็ได้ไปนั่ง
พอจะมีรูปไหมรูปหน้าศพอ่ะ
เฮ้ยงานศพก็ไม่ได้จัดที่นี่
ฮะเหรอ
มีน้องสาวเขาอยู่อีกคนยังมีชีวิตอยู่
เออมีน้องสาว
เป็นน้อง
ไม่ใช่พี่สาวไอ้ทิศมีอยู่คนหนึ่ง
เออเป็นพี่สาว
พี่สาวอุทิศ
เออ
ที่ยัง
อ๋อ
อยู่เนี่ยอยู่ที่เจ้าแม่ทับทิมตรงเนี้ย
อยู่คน เดี๋ยวไปเอาข้อมูลต่อนะ
อีเต้ยอีจันนะครับ
อ่ะเนาะอ่ะคุณนั่งเลย
เต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน
ไม่เคย
ลูกไอ้ทิศไอ้ที่มันมีลูกจริงๆไหม
มี
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายมั้ง
เอ่อมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งตอนนี้อายุน่าจะสักประมาณสามสิบเจ็ด อยากตามหาคุณพ่อคุณแม่เงี้ยครับชื่อพ่อเนี่ยชื่ออุทิศสิงโตแก้ว
โอ้อุทิศตายไปนานแล้ว
ไม่ใช่ว่าเข้าใจว่าไอ้ตายเนี่ยรู้แหละเขาจะได้เป็นหลักฐานว่าตาย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแม่เขาเขียนในกระดาษแบบนี้นะเนี่ยเป็นจดหมายเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
แต่นี้ว่าใช่จริงไหม
คงจะใช้ละมั้งเพราะว่า เขาไปอยู่นู่นนะจันทบุรี
จันทบุรีอะเหรอแต่ว่าเมียคนเนี้ยเป็นคนลำปางนะแม่
ใช่ เลย
ใช่ เป็นคนลำปางเมื่อวานเต้ยไปตามหาเมียเขาก็คือแม่ของเด็กคนนี้เนี่ยนะก็ปรากฏว่าตายแล้วเหมือนกัน
มีรูปเก่าๆไอ้ทิศบ้างไหม
มีรูปของ มีไหม
รูปเก่า
ไม่มีมีแต่ตอนเด็ก
หรอ
ๆตอนงานศพงานศพอะไรก็ไม่มี
เพราะมันไม่ได้ถ่ายรูปแล้วมันยังไงกันก็ไม่รู้ต่างคนก็ต่าง แยกย้ายกันไป
อ๋อ
เป็นงานจบข่าว
เป็นอันจบข่าวไปเลย เนี่ยถ้าหลานดูอยู่เนี่ยฝากอะไรไปถึงหลานหน่อยไหม
เออ
เนี่ยหลานดูอยู่เนี่ย
อ๋อเขาดูอยู่
เขาดูอยู่ฝากอะไรไปถึงหลาน
เออบอกพ่อตายแล้วบอก
พ่อก็ตายไปแล้ว
ป้าไม่รู้
แล้วก็ ป้าก็ไม่รู้ว่ามันยังไงอะไรเนาะเพราะเขา
ครับ
ไม่มา
ไม่เคยพามาไม่เจอพ่อก็อยากมาหาป้าก็มา
อ่าป้าก็มาสุพรรณแค่
อืม
มาเนี่ยสุพรรณแค่นี้เอง
แต่ที่เจ้าแม่ทับทิมอ่ะ
มาได้มาเนี่ยศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ย ขึ้นรถมารถตู้อะมาถึงนี่ก็ได้
คำตอบชัดเจนแล้วล่ะค่ะ ดูเหมือนอ้อมกอดและคำตอบจากพ่อเราจะนำไปให้พี่หยกไม่ได้ ลูกสาวผู้โดดเดี่ยวจะปวดใจแค่ไหน หากได้ยินคำตอบนี้นะคะ
เสียแรงเปล่าไม่เข้าท่าน่าขบขัน ถามถึงสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจปอง ถามว่ายังยังไม่มองเป็นแก่นสาร ถามถึงคนที่ตามหาไม่พบผ่าน
พ่อก็ตายไปแล้ว แล้วก็ป้าก็ไม่รู้ว่ามันยังไงอะไรเนาะเพราะเขาไม่เคยพามา
ครับ ชื่อเล่นชื่อต่ายนะจ๊ะ
ตาย
จ้ะ
ตายไปแล้ว
ฮะ
ตายไปได้หลายปีละ
คนที่ตามหาไม่พบผ่าน ไม่ค่อยดี เธอ
อ๋อเหรอเออเออ
พ่อแม่เขาตายหมดเลยอะ
หืม
พ่อแม่เขาตายหมดเลย พี่หยกอะ
ของใครของหยกอะเหรอ
เออ
ตายห่าแล้วแล้วหมายถึงว่าเสียเสียทั้งทั้งคู่เลยเหรอ
ทั้งพ่อทั้งแม่เลย ใช่
แล้วแต่ว่าแต่ว่ายืนยันได้ทั้งหมดเลยใช่ป่ะ
ยืนยันว่าเสีย แต่ไม่มีใครยืนยันได้ว่าพี่หยกคือลูกแท้ๆของพวกเขาอะ
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยเหรอ
ใช่ๆ
เนี่ยนะแล้วเอาไงวะเนี่ย ถ้ายังเหลือคนใดคนหนึ่งก็ยังดีแต่นี่ไปหมดไง
อืม แต่ฉันคุย คุยกับไอ้ป้าเขาอยู่ก็คือ เออ เป็นป้าของพี่หยกแหละเนาะ ก็ไม่รู้ว่าป้าจริงไม่จริง เพราะมันมีแค่ชื่อในจดหมาย ก็ไม่ได้ยืนยันว่าพ่อตรงนี้เป็นพ่อจริงหรือเปล่า ญาติทุกคนยืนยันกันหมดว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าไอ้พ่ออุทิศเนี่ยมีลูกจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าทางป้าเนี่ยก็ ก็ยินดีที่จะเจอหลาน แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามีหลานอะไรเงี้ย เขาเป็นคนเฝ้าศาลอยู่
แล้วเราจะเป็นคนบอกหรือให้ป้าเขาเป็นคนบอก
เออ เธอว่าไงดี ป้าเขาบอกอะ
เราบอกแค่แม่ก่อนดีไหมแล้วเราให้ป้าเขาเป็นคนบอกมันจะแรงไหมปะวะ
ไม่แรงหรอก ก็ให้ ให้เขามาฟังจากปากญาตินะ
โอเค <chuckles> เครียดหรือเปล่า <laughs>
ก็ ก็สงสารเขาแหละนิดหน่อย แต่ก็ต้องบอกความจริงเขาแหละเนาะ
อืมอืม เออเออสุดท้ายมันก็ต้องบอกอยู่ดีอ่ะ
อืม
<coughs>
เธอมาหาฉันไหมล่ะ
อืม
เธอมาบอกเขาไหม
อะไรนะ
เธอมาหาไม่ต้องไปเที่ยวไงต่างประเทศอ่ะ แล้วก็มาบอกกับฉัน แหมหัวเราะแห้ง
เรียบร้อยหมดแล้วตั๋วเครื่องบงเครื่องบินอ่ะ
ก็ทิ้งไง ทำไม่ได้หรอกเพื่อแฟนรายการอ่ะ
<chuckles>
ปลายทางความหวังท้ายที่สุดแล้วจดหมาย สามสิบ ปีนำทางเรามาถึงที่ แต่คำตอบกลับไม่เป็นอย่างที่หวัง มากที่สุดอาจเป็นการที่พี่หยกได้รู้ว่า เพราะอะไรพ่อแม่ถึงหายไป และวันนี้ยังมีป้าที่ยินดีต้อนรับหลานสาวคนนี้เสมอนะคะ
พรุ่งนี้พาหลานมาหา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้